สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .1 นะคะ กับวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้ก็จะมาเรียนในเรื่องการเปรียบเทียบความยาวเป็นเซนติเมตรเป็นเมตรกันค่ะมาดูในส่วนนี้ก่อนเนาะ นักเรียนนะคะจะเห็นเลยนะคะจากภาพเนี่ยเนื่องจากไม้บรรทัดก็มีขนาดบอกอยู่แล้วนะคะ ว่ามีแล้วสิ่งของแต่ละอย่างเนี่ยก็บอกอยู่แล้วนะคะว่ามีความยาวเท่าไรอย่างคลิปหนีบกระดาษเนี่ยมีความยาว3เซนติเมตร ดินสอมีความยาว7เซนติเมตร ปากกามีความยาว12เซนติเมตรกรรไกรมีความยาว13เซนติเมตรนะคะ ถ้าเปรียบเทียบ มาดูการเปรียบเทียบกัน ถ้าครูทรายถามว่าคลิปหนีบกระดาษ สั้นกว่ากรรไกรเท่าไหร่ นะคะ อย่างที่เคยได้บอกไปแล้วนะคะ ถ้าคำถามถามว่าสั้นกว่ายาวกว่าสูงกว่าหรือเตี้ยกว่าเนี่ย การจะหาคำตอบได้นั้นให้นำสิ่งที่มีความยาวนะคะ จากคำถามคือกรรไกรนั่นเอง ซึ่งยาว 13 มาลบสิ่งที่มีความสั้นก็คือคลิปหนีบกระดาษก็คือ 3 นะคะ ก็เอา 13 เนี่ยลบ 3 จะเห็นนะคะว่าคลิปหนีบกระดาษสั้นกว่ากรรไกร 10 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ หรือเราสามารถดูได้แบบนี้ ถ้าถามว่าคลิปหนีบกระดาษเนี่ยที่มีความยาว 3 เซนนะคะ สั้นกว่าดินสอที่มีความยาว 7 เซนเท่าไหร่ นักเรียนสามารถนับต่อจาก 3 ไปหา 7 ได้นะคะ นับได้เลยนับ 1 2 3 4 นะคะ ก็จะเห็นว่าคลิปหนีบกระดาษเนี่ยสั้นกว่าดินสออยู่ 4 เซนติเมตรนั่นเอง หรืออีกตัวอย่างหนึ่ง นะคะ ถ้าถามว่า ดินสอ นะคะ สั้นกว่ากรรไกรเท่าไหร่ ดินสอซึ่งยาว 7 เซนติเมตรกรรไกรยาว 13 เซนติเมตรเราก็นับจาก 7 เนี่ยค่ะ ต่อไปถึง 13 เลย ถึง 13 ได้กี่โค้งคะ 1 2 3 4 5 6แสดงว่าดินสอเนี่ยมีความ ยาวที่สั้นกว่ากรรไกรอยู่ 6 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ อย่างภาพนี้นักเรียนเห็นได้ชัดเนาะ เพราะว่าสิ่งของทุกอย่างวางไว้ที่เส้นเดียวกันหมดเลยค่ะ เพราะว่าเป็นเลขศูนย์หมดเลย จุดเริ่มต้นของสิ่งของทุกอย่างอยู่ที่เลขศูนย์ทั้งหมดเลย แล้วก็จะเห็นได้ชัดนะคะว่าแต่ละอย่างเนี่ยมีความยาวเท่าไหร่ แต่ถ้า รูปนี้บ้างสิ่งของแต่ละอย่างเป็นไงคะ วางไม่เป็นระเบียบเลย วางตรงไหนก็วางนะคะ แต่มีสิ่งหนึ่งที่วางอยู่กับตรงเลขศูนย์นั่นก็คือกบเหลาดินสอนั่นเอง กบเหลาดินสอนะคะอยู่ตรงนี้ จุดเริ่มต้นไปถึงตรงนี้แน่นอนค่ะ เห็นได้ชัดเจนว่ากบเหลาดินสอเนี่ยมีความยาวอยู่ 5 เซนติเมตร แต่ถ้าถามว่า ดินสอแท่งนี้นะคะ มีความยาวเท่าไหร่ ดินสอแท่งนี้ จะมีความยาวเท่าไหร่ อย่าตอบนะคะว่ามีความยาว 24 เพราะว่าไปสิ้นสุดที่ 24 พอดีเลย ไม่ใช่นะคะ เนื่องจากดินสอเนี่ยไม่ได้เริ่มต้นการวัดที่เลข 0 ดินสอมาเริ่มต้นการวัดที่เลข 3 อยากจะรู้ว่าดินสอเริ่มต้นการวัดที่เลข 3 ไปถึงเลข 24 เนี่ยจะมีความยาวเท่าไหร่ นะคะ การคิดเราสามารถคิดได้ด้วยการเอา 24 ที่เป็นจุดสิ้นสุดของดินสอนะคะ 24 เป็นตัวตั้ง ลบกับเลข 3 ที่เป็นตัวเริ่มต้นนะคะ ลบกัน ก็จะเหลือเป็น 21 นะคะ สรุปว่าดินสอแท่งนี้นะคะ มีความยาว 21 เซนติเมตรนั่นเอง หรือเราจะคิดได้อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ จากจุดเริ่มต้นเลข 3 ไปถึง 24 เนี่ย สามารถนับได้ยังไง นับได้เหมือนเราวัดสิ่งของปกติ โดยเอาสิ่งที่เริ่มต้นเนี่ยเป็น 0 และนับต่อไปค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21ดินสอจะมีความยาว 21 เซนติเมตรนั่นเอง ดินสอสีชมพูกันบ้าง ดินสอสีชมพูแท่งนี้ มีความยาวเท่าไหร่คะ เหมือนกันค่ะ คิด เอา 10 เนี่ย นะคะ จุดเริ่มต้นคือ 10 จุดสิ้นสุดคือ 27เอา 27 มาลบ 10 ก็ได้ หรือจะนับจาก 10 เป็น 0 ไปถึง 27 ก็ได้ 27 ลบ 10 เป็น 7 ลบ 0 เหลือ 7 2 ลบ 1 เหลือ 1 เพราะฉะนั้นดินสอสีชมพูแท่งนี้มีความยาว 17 เซนติเมตรนั่นเอง ต่อมาค่ะยางลบแท่งนี้ยางลบจุดเริ่มต้นคือ 24 จุดสิ้นสุดของยางลบคือ 30 เราสามารถนับ 24 ไปหา 30 ก็ได้24 เป็น 0 1 2 3 4 5 6ยางลบมีความยาวเป็น 6 เซนนั่นเองปากกาแท่งนี้กันบ้าง ปากกาแท่งนี้จะมีความยาวเท่าไหร่เอ่ย เริ่มต้นที่ 3 ไปสิ้นสุดที่ 27เดี๋ยวใช้ลบอันเก่าไปก่อนแล้วกัน นะคะ เริ่มต้นที่ 3 สิ้นสุดที่ 27ลองคิดสิคะว่าปากกาแท่งนี้จะมีความยาวเท่าไหร่ นะคะเก็บไว้ให้คิดนะคะ1อย่าง ทีนี้นักเรียนมาลองเปิดแบบฝึกหัดของนักเรียนกันหน้าที่ 22 เรามาวัดความยาวของโซ่สีต่างๆนะคะแล้วเติมคำตอบลงในช่องว่างกันดีกว่า ดูจากด้านบนก่อนยังไม่ต้องไปตอบคำถามใดๆนะคะ ด้านบนโซ่สีฟ้ามีความยาวเท่าไหร่คะเห็นชัดเจนค่ะว่ามีความยาวเป็น4โซ่สีแดงล่ะ6โซ่เส้นสีเขียว10ทีนี้มาตอบคำถามกันคำถามข้อที่1โซ่สีเขียวยาวกว่าโซ่สีฟ้าเท่าไหร่ โซ่สีเขียวยาวกว่าโซ่สีฟ้าเท่าไหร่ แน่นอนค่ะวิธีการคิดเราก็เอาโซ่สีเขียวนะที่มีความยาว10เป็นตัวตั้ง ลบกับโซ่สีฟ้ามีความยาว4 10ลบ4เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ6นั่นเอง คำตอบข้อนี้ก็เท่ากับ6นั่นเองค่ะเขียนคำตอบลงไปเลย ข้อต่อมาข้อ2โซ่สีฟ้าสั้นกว่าโซ่สีแดงกี่เซนคะ โซ่สีฟ้ายาว4โซ่สีแดงยาว6 4ลบ6เหลือ2นั่นเองตอบ2ลงไป ข้อที่3โซ่สีเขียวยาวกว่าโซ่สีแดงกี่เซนเอ่ยโซ่สีเขียว โซ่สีเขียวยาว10โซ่สีแดงยาว6 10ลบ6เหลือ4นั่นเองคำตอบข้อนี้ก็เป็น4เขียนลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วไปด้านล่างต่อเลยด้านล่างนะคะวัดความยาวของรถไฟของเล่นแล้วตอบคำถามต่อไปนี้ ข้อ1รถไฟขบวน A ยาวเท่าไหร่คะขบวน A ขบวนนี้เลย จากภาพเห็นเลยค่ะว่ายาว12เซนติเมตรเขียนลงไป รถไฟขบวน A ยาวกว่ารถไฟขบวน B เท่าไหร่ เราตอนนี้ยังไม่ได้เห็นคำตอบของขบวน B นะคะแต่เรารู้ว่าขบวน B เนี่ยยาว10เราสามารถนับ10ไปหา12ได้ กี่ครั้งคะที่นับไป2ครั้งนั่นเองก็เป็นความยาว2เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ข้อ3รถไฟขบวน B ยาวเท่าไหร่คะนี่ชัดเจนอยู่แล้ว10เซนติเมตรนั่นเองเขียนเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วไปต่อกันที่หน้า23หน้า23หน้านี้นะคะดูจากภาพที่กำหนดแล้วก็เติมคำตอบลงในช่องว่างทีนี้เราเปลี่ยนหน่วยค่ะเป็นเมตรกันบ้างเมื่อกี้ใช้เซนมาเยอะแล้วเปลี่ยนหน่วยเป็นเมตรกันบ้างแล้วจะสังเกตไหมคะสิ่งที่หน่วยจะเป็นเมตรเนี่ยจะเป็นความ สูงมากๆเลยนะคะสิ่งที่หน่วยเป็นเซนเนี่ยจะเป็นของสั้นๆเล็กๆนะคะเราก็ใช้ เราใช้หน่วยในการวัดเป็นเซนติเมตรนั่นเองแต่ถ้าสิ่งของที่มีความสูงมากๆอย่างเช่นเสาไฟฟ้าต้นมะพร้าวหรือตู้เนี่ยเราใช้หน่วยการวัดเป็นเมตรนะคะ อย่างนี้จะเห็นได้ชัดเลยว่าเสาไฟฟ้าเนี่ยสูงเท่าไหร่ต้นไม้สูงเท่าไหร่ต้นมะพร้าวสูงเท่าไหร่แล้วก็ตู้สูงเท่าไหร่นะคะแล้วก็มาตอบคำถามกันข้อ1เสาไฟฟ้าสูงจากภาพนะคะเสาไฟฟ้าสูง5เมตรนั่นเองต้นมะพร้าวสูง7เมตรตู้สูง2เมตรทีนี้คำถามข้อที่4ถามว่าต้นมะพร้าวสูงกว่าเสาไฟฟ้ากี่เมตร นะคะต้นมะพร้าวสูง7เสาไฟฟ้าสูง5ลบกัน7ลบ5เหลือ2คำถามต่อมาข้อที่5ตู้เตี้ยกว่าต้นมะพร้าวอันนี้ลบนี้ไปก่อนตู้นะคะเตี้ยกว่าต้นมะพร้าวซึ่งต้นมะพร้าวเนี่ยสูง7ตู้สูง2ก็7ลบ2เหลือ5นั่นเองค่ะเขียนไปค่ะ ต่อมาข้อ6เสาไฟฟ้าสูงกว่าตู้เสาไฟฟ้า5ตู้2 5ลบ2เหลือ3นั่นเองค่ะเขียน3ลงไป ทีนี้ดูข้อ7นะคะข้อ7อาจจะงงว่าเอ๊ะไม่มีอะไรมาให้ถามเลยไม่เห็นมีอะไรเลยข้อ7เขาถามว่าอะไรคะ อะไรที่มันสูงกว่าอะไรเนี่ยไม่ได้มีอะไรมาให้เลย อะไรที่สูงกว่าอะไรก็ไม่รู้อยู่2เมตรนักเรียนสังเกตจากข้อข้างบนได้นะคะ ต้นมะพร้าวสูงกว่าเสาไฟฟ้า2เมตรเราสามารถลอกข้อ4มาเขียนได้เลยค่ะนั่นก็คือต้นมะพร้าวเนี่ยสูงกว่าเสาไฟฟ้า2เมตรนั่นเอง ข้อ8อะไร เตี้ยกว่าอะไรอยู่3เมตร มีอะไรที่มันความต่างอยู่3บ้างมีข้อนี้นะคะเสาไฟฟ้าสูงกว่าตู้3เมตรแต่ถ้าสลับคำถามสลับคำพูดกันก็หมายความว่าตู้เนี่ยมันเตี้ยกว่าเสาไฟฟ้าอยู่3เมตรนั่นเองค่ะ สำหรับงานวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ